อีจิ๋ววิว
นี่เลยอ่ะ
เฮ้ยผมไม่เอาไปผมเอาจิ๋ววิวเข้าไป
ฮะ
ถังที่สี่วะเนาะ
ผมเขาเล็กผมไป
ไม่ผมไม่ไปโลกมาแล้ว
นะ
ฝาดำก็ดูถูกดิสวยไหมล่ะ
สวยดิกู้อะ
นี่เลยอ่ะแผงนี่เลยอ่ะ
อะไร
มันไม่อยากหลบอ่ะ
กี่ถังละ
สี่
ฮะ
สี่ ยี่สิบสี่
สี่หกยี่สี่
สี่สี่สี่ใช่ป่ะ ผมปั่นมาสามสิบทีอ่ะ ไม่น่าจะเกิน แต่ผมไม่มั่นใจ ผมใช้ดีกว่าไอ้ทีละหกหรือเปล่า
สี่หกยี่สี่เหรอ
อ่า
เหลืออีกเท่าไหร่เหลืออีกหก
มันเต็มเท่าไหร่เหลืออีกถังหนึ่ง
สามสิบประมาณยี่สิบเก้า
ก็เอาแค่นั้นเนี่ย
เป็นยี่สิบแปดใช่ไหมใช่ไหม
สามสิบพอดีเป๊ะ
เออหกบวกสี่ได้สิ
เราขยับมาหน่อยก่อน
ห้าสามสิบแล้วขยับไว้สักหน่อยก็เติมอีกเพิ่มเดี๋ยวให้มันเข้ากองเข้าอะไรแล้วค่อยวัดอีกที
จะไล่ได้ขยับขยับ
มันก็จะเติมง่ายกว่าเราไปเปิดสูบออก